นิทานอีสปเรื่องห่านกับไข่ทองคำในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไม่ใหญ่โตมากนัก มีสองสามีภรรยาวัยกลางคนมีอาชีพทำสวนและค้าขายอาศัยอยู่ที่บ้านเก่าบ้านเก่าในหมู่บ้าน บ้านของเขา มีอยู่ด้วยกันสองคนแก่เลี้ยงห่านไว้ด้านหลังบ้านอยู่หนึ่งตัว วันหนึ่งก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นมา เมื่อสองสามีภรรยา พบว่าห่านที่เขาเลี้ยงไว้นั้นได้ได้ออกมาเป็นไข่ทองคำมันช่างประหลาด ทางฝ่าสามีได้เอ่ยกับภรรยาเขาว่า ตัวเขาเองจะนำไข่ทองคำใบนี้เข้าไปในตัวเมืองที่ร้านทอง เมื่อตัวสามีมาถึงร้านทอง จึงยื่นไข่ห่านปริศนาให้ช่างทองเจ้าของร้าน ตรวจดูอย่างละเอียด เมื่อช่างทองยืนยันว่านี่แหละคือทองคำของแท้ ฝ่ายตัวสามีก็เลยเสนอขายไข่ทองคำใบนั้นอย่างไม่รอช้า พอได้เงินก็มุ่งหน้ากลับบ้านไปบอกข่าวดีกับตัวภรรยาเขาด้วยความดีใจและตื่นเต้น นี่เธอ ไข่ใบนั้นคือทองคำของจริง ฉันขายได้เงินกลับมาตั้งเยอะแยะ ต่อไปนี้เราจะรวยกันแล้วนะ พูดจบแล้วทั้งสองก็กอดกันอย่างมีความสุข จากวันนั้นเป็นต้นมา สองสามีภรรยาก็หมั่นเก็บไข่ทองคำไปขายทุกวัน จนกลายเป็นเศรษฐีและมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ แต่วันหนึ่งตัวสามีเองก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจว่าทำไมห่านของเขาถึงออกไข่ได้เพียงวันละฟองเท่านั้น จึงเกิดความคิดขึ้นมาว่า นี่เธอ วันนี้เราไปผ่าท้องห่านกันดีกว่า จะได้เอาไข่ทองคำทั้งหมดในนั้นไปขายทีเดียว มัวแต่เก็บวันละฟองแบบนี้ มันจะไปทันกินอะไร เขาจึงเอ่ยชวนตัวภรรยาของเขา ดีเหมือนเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางเข้าเมืองทุกวัน ทั้งสองคนเห็นดีเห็นงามไปด้วย ว่าแล้วก็ไม่รอช้า เขาทั้งสองรีบจับห่านมาผ่าท้องทันที แต่ปรากฏว่าในท้องของห่านนั้นไม่มีไข่ทองคำอยู่เลยแม้แต่ฟองเดียว แถมทั้งสองยังต้องสูญเสียห่านของพวกเขาไป โดยไม่มีโอกาสเก็บไข่ทองคำไปขายอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลาที่คนเราอยากได้อะไร ต้องรู้จักพยายาม รู้จักขวนขวาย เพราะในโลกของความจริงนั้นไม่มีห่านที่ออกไข่ทองคำให้เราเหมือนในนิทาน ถ้าอยากมีฐานะร่ำรวยก็ต้องเรียนรู้ที่จะประหยัดอดออม หมั่นทำมาหากิน ไม่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย หรือถ้าอยากได้อะไรก็ต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบ หมั่นหยอดกระปุกทุกวัน และสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อได้สิ่งของที่ต้องการแล้ว ก็ควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีกันด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นชีวิตจะไม่เหลืออะไรเลย เหมือนกับสองสามีและภรรยาคู่นี้ หรือเป็นดังสุภาษิตไทยที่ว่า โลภมาก มักลาภหาย นั่นเอง